มาแล้ว มาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว กับเทศกาลกระท้อนหวานของดีจังหวัดลพบุรี งานมีระหว่างวันที่ 26 มิถุนายน ถึง 7 กรกฎาคมนี้ พบกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี พบกับกระท้อนตะลุงมาตรฐาน GI ของจังหวัด พบกับมหกรรมการแสดงต่างๆ บนเวที และคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายทุกค่ำคืน แล้วพบกัน
สิมีใจให้อ้ายแน่บ่นอ ถ้าอ้ายรูปหล่อคือเขาฮักได้บ่ อ้ายสิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า ถ้าอ้ายหน้าใสน้องนางเอิงเอย